สวัสดีครับผมจากมาด้านะครับลุงรัฐเพชรบูรณ์นะครับ เรามานำเสนอครับเป็นมาด้านะครับทั้ง 4 รุ่นแล้วก็กระบะอีก 1 รุ่นนะครับ จะมีมาด้า2นะครับมาด้า2มาด้า3นะครับแล้วก็ CX3 นะครับแล้วเป็น CX5 นะครับเป็น New Model นะครับ ซึ่ง ในตอนนี้นะครับมาด้าเรามีโปรโมชั่นใหม่มานำเสนอนะครับ จาก เป็นทั้งดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็เป็นทั้งส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ มีส่วนลดถึง 100,000 บาทนะครับ สำหรับกระบะและรถเก๋งนะครับ เดี๋ยวนี้เราเข้ามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mazda 2นะครับ จะเป็น New Mazda 2 ซึ่งเป็นตัว 2017 นะครับ แล้วก็จะมีเปิดตัวใหม่อีกทีนะครับ เป็น 2018 นะครับ จะเป็น Major เดียวกันนะครับ เรามาดูนะครับว่ามาด้า2ตัวนี้นะครับ เป็น Mazda 2ดีเซลนะฮะ ซึ่ง การประหยัดน้ำมันเนี่ยซึ่งสูงสุดเลยนะครับ 26.6 26.5 กิโลลิตรนะครับ แล้วก็มีตัวมาด้า2เบนซินนะครับที่มี อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะครับผม เรามาดูโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นมาด้า2นะครับ ใน rate ดอกเบี้ยที่ 1.69% นะครับ หรือใช้เงินออกเพียง 49,999 บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับ มีภายในเดือนนี้และโปรโมชั่นของงานวันนี้นะครับ เรามีส่วนลดพิเศษให้นะครับ ก็มาเยี่ยมชมบูธมาสอบถามที่ปรึกษาทางการขายนะครับ ของมาด้าได้เลยนะครับผม